ทีนี้เข้ามาที่หน้าจอแรกเข้าหน้าจอแรกเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 อย่างครับ3เมนูหลักนะก็คือมีการยื่นแบบออนไลน์เนี่ยก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็น ยื่นแบบของวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นการจดแจ้งนะครับจดเพื่อยื่นแบบของกลุ่มกิจการเพื่อสังคมแล้วก็อันที่3ซึ่งตอนนี้ยังไม่ active อยู่แต่เดี๋ยว active ตอนเดือนธันวาเนี่ยแหละก็คือเรื่องของการรายงานผลประจำปีนะครับที่กลุ่มกิจการที่ได้ เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมแล้วนะครับก็มารายงานตรงนี้ได้นะครับในปีถัดไปปีหน้าก็มาใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบตัวระบบในส่วนที่เป็นเรื่องของการยื่นให้นะครับทีนี้ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะยื่นเนี่ยเราต้องระบุก่อนครับว่าเรายื่นในนามของกิจการอะไรหรือของบริษัทอะไรนะครับเพราะฉะนั้นกดเข้าไปเนี่ย ระบบจะแจ้งเตือนนะครับว่าท่านต้องมีกิจการก่อน ทีนี้ตรงนี้เราต้องสร้างกิจการขึ้นมาครับแล้วก็อันเนี้ย เนื่องจากหลายๆกิจการหลายๆบริษัทเนี่ยมีผู้ใช้งานหลายคนนะครับเราก็จะใช้การทำงานในลักษณะที่เรามีการ verify ตัวข้อมูลก่อนนะครับก็คือเราต้องยื่นเข้ามาว่าเราเป็น เจ้าของ Account ของกิจการนี้นะครับในลักษณะนี้ก็คือเราเอาตัวเลขที่นะครับสมมุติเราเป็นบริษัทจำกัดนะครับเรากรอกเลขที่นะครับ เลขที่นิติบุคคลเข้ามานะครับแล้วก็ระบบจะส่งไปตรวจสอบกับทางด้าน กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ระบบจะแจ้งดังนี้ครับยังไม่มีบัญชีหลักยังไม่มีบัญชีหลักหมายความว่าไงหมายความว่าบริษัทเนี้ยยังไม่มีเจ้าของหมายถึงว่ายังไม่มีบุคคลใดหรือว่าเขาไหนเนี่ยมาแจ้งว่าเป็นเจ้าของนิติบุคคลนี้นะครับมันจะมี2กรณีเนาะกรณีที่2ก็คือกรณีที่บริษัทท่านอาจจะมี user คนอื่น เคยมาจดทะเบียนกับทางสวสไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นเจ้าของบัญชีนั้นอยู่นะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องให้เจ้าของบัญชีนั้นเนี่ยเป็นคนเพิ่มท่านเข้าไปในบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยสำคัญเลยนะครับว่าการที่ท่านจะเป็นเจ้าของบัญชีหลักเนี่ยอันนี้อยากให้ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะเจ้าของบัญชีหลักอยากให้เป็นเจ้าของกิจการนะครับ เป็นผู้ดูแล Account กรณีที่พนักงานของท่านย้ายออกไปคนที่ทำยื่นย้ายออกไปเนี่ยท่านก็ยังสามารถที่จะดูแลตัวระบบต่อไปได้หรือว่า สามารถเพิ่มบุคคลอื่นหรือพนักงานท่านอื่นเข้ามาในตัวกิจการของท่านเพื่อทำการดำเนินการแทนยื่นแบบแทนหรือว่ายื่นรายงานแทนได้นะครับก็จะได้แก้ปัญหาในเรื่องของการจัดการไปนะครับ ทีนี้หลังจากที่ท่านกรอกตัวเลขที่นิติบุคคลเสร็จปุ๊บก็ส่งคำขอครับส่งคำขอไปยังไปเป็นเจ้าของเจ้าของบัญชี ซึ่งตรงนี้เนี่ย ระบบจะไปตรวจสอบดึงข้อมูลจาก กรมบัญชีกลางไม่ใช่กรมบัญชีกลางโทษทีครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามาให้นะครับและท่านก็มาใส่ข้อมูลเพิ่มเติมให้เราอีกนิดนึงนะครับใส่จังหวัดใส่อำเภอนะครับใส่ที่อยู่ให้นิดนึงนะครับ ครับแล้วก็ระบุตำแหน่งนะครับของกิจการท่านให้นิดนึงนะครับจากแผนที่นะครับ ก็เลือกจากสถานที่เลือกและรองได้เลยนะครับ พอระบุจากสถานที่ได้แล้วนะครับกรุณาแนบไฟล์นะครับอันนี้ก็คืออันนี้เบื้องต้นเนี่ยเราขอเอกสารที่เป็นตัวเอกสารหนังสือรับรองนิติบุคคลนะครับจะตัวอย่างลักษณะนี้นะครับ ครับจะเป็นลักษณะนี้เนาะ เป็นลักษณะตัวของเอกสาร หนังสือรับรองนิติบุคคลนะครับอันนี้อาจจะขอว่าไม่เกิน3เดือนนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาให้นะครับ ส่งรายละเอียดตรงนี้เข้ามาให้นิดนึงนะครับแนบไฟล์เข้าไปครับ โอเคเมื่อแนบไฟล์เสร็จแล้วกดบันทึกครับผม ครับระบบจะแจ้งว่าโอเคนะครับระบบเนี่ย รอให้ทางสวสอนุมัติก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถึงขั้นตอนนี้เนี่ยท่านจะยังยื่นคำขอไม่ได้นะครับ กลับสู่หน้าแรกนะครับจะเห็นว่าถ้าท่านเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าข้อมูลของท่านเนี่ยข้อมูลของนิติบุคคลที่ท่านลงทะเบียนไว้เนี่ยอย่างขั้นตอนของการรออนุมัตินะครับสวสเนี่ยจะตรวจทีนึงก่อนนะครับว่าท่านที่ลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยที่ระบุว่าเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยครับเป็นผู้ดูแลบริษัทผู้ดูแลเขานี้เนี่ย ข้อมูลถูกต้องจริงไหมนะครับอาจจะมีการโทรตรวจสอบหรือมีการตรวจสอบเรื่องเอกสารนะครับแล้วก็เมื่อ ทางสวสตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับทางสวสจะอนุมัติให้ท่านไปนะครับอนุมัติให้ท่านสามารถเข้ามาเป็น จัดการเรื่องของตัวกลุ่มกิจการหรือกิจการนี้ได้นะครับทีนี้ระหว่างนี้นะครับถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสวสอนุมัติแล้วนะครับก็จะเห็นว่า เมื่อระบบมีการอนุมัตินะครับว่าท่านสามารถเข้ามาจัดการตัว account นี้ได้แล้วเนี่ย จะมีอีเมลแจ้งท่านไปครับผม ครับ อีเมลแจ้งท่านไปให้ท่านทราบเพราะฉะนั้นท่านลงทะเบียนครั้งแรกเสร็จแจ้งระบุท่านเป็นเจ้าของกิจการแล้วเนี่ยท่านอาจจะออกจากตัวระบบไปก่อนก็ได้นะครับรอให้ทางสวสไปตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีเมลแจ้งไปเองนะครับว่าบัญชีได้รับการอนุมัตินะครับ ครับเนี่ยจะมีลักษณะอีเมลลักษณะนี้มานะครับ ได้รับการอนุมัติ ทีนี้ท่านถึงตรงนี้ท่านค่อยกลับเข้ามาที่ตัวระบบเพื่อที่จะเริ่มทำการยื่นแบบหรือยื่นอะไรได้